วันนี้จะชวนทุกคนทำกระเป๋าสังฆทานค่ะ ตัวนี้ทำง่ายมากๆค่ะ กระเป๋าใส่ยาถวายพระค่ะ ดูก่อน เห็นไหมคะทำง่ายนะคะแล้วก็ได้บุญอีกต่างหากนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะนะคะ ทุกคนเรามาดู pattern กันนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนเตรียมนะคะ ตัวกระดาษแข็งนะคะ ตัวนี้จะเป็น pattern ชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนเนาะ ตัวนี้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ความกว้างด้านข้างจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ กว้างนะคะ ล่างบนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ตรงนี้ให้ทุกคนเตรียมกระดาษแข็งได้เลยนะคะ แล้วก็ slope ตรงนี้นะคะ 4 มุมนะคะ การ slope ตรงนี้นะคะ ใช้เป็นเหรียญ10 ก็ได้นะคะ ใช้เหรียญ10 วางแล้วก็ slope ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนตัด pattern รอเลยนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นพนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นพนังนะคะ พนังของเรานะคะ ความยาวนะคะ ตัวนี้ความยาวของฐานกระเป๋านะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ ให้ทุกคนเตรียมนะคะ ใช้กระดาษแข็งนะคะ เป็นตัว pattern เนาะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ให้ตัด 3 นิ้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมผ้านะคะ ตัวนี้ให้ทุกคนตัดนะคะ ขนาดเผื่อ pattern ก็คือให้เราตัดเตรียมผ้าให้ใหญ่กว่าตัว pattern นะคะ ตัวนี้ให้เตรียมนะคะ ตัวใยโพลีเอสเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวชิ้นนอกและชิ้นในนะคะ ตัวนี้เตรียมนะคะ 1 เซตเนาะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้อีก 1 เซตนะคะ ตัวนี้เท่ากับ 2 ชิ้นนะคะอ้อลืมไปนะคะ ตัวนี้ก็คือให้เตรียมอีก 1 เซตนะคะ ตัวนี้จะเป็น 3 ชิ้นเหมือนกันนะคะ กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าด้านนอกสำหรับเก็บยาหรือว่าเก็บช่องเก็บของนะคะ ด้านนอกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ให้เราตัดเผื่อนะคะ ความกว้างนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 9 นิ้วเหมือนกัน แต่ตัวนี้ความกว้างด้านข้างตรงนี้ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ของเราจะอยู่ที่ 6 นิ้ว ถ้าเป็นกระเป๋าชิ้นนอกจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะ โอเค ตัวนี้เท่ากับ 3 เซตเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพนังนะคะ ก็คือเป็นฐานกระเป๋าด้านล่างนะคะ ตัวนี้บอกไปแล้วนะคะว่าให้เตรียม 3 ชิ้นเนาะ ก็คือจะเป็นผ้าซับในนะคะ จะเป็นใยโพลีเอสเตอร์ แล้วก็จะเป็นชิ้นนอกนะคะ ตัวนี้จะต้องเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสีชีวรจะต้องสีเดียวกันเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสาบซิปนะคะ ซิปตัวนี้ของเราจะใช้ซิปอยู่ที่ ตัวนี้ให้เตรียมซิปอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ตัวนี้ซิป 1 เส้นนะคะทุกคน ตัวนี้ให้เราเตรียมสาบซิปนะคะ ขนาดไซส์เท่ากันเนาะตัวนี้อีก1เซตนะคะ ส่วนสายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าก็คือเราจะใช้เป็นผ้าสีเดียวกันนะคะ สายกระเป๋าความยาวอยู่ที่15นิ้วนะคะ สายกระเป๋าก็คือตัวนี้นะคะ ให้ตัด3นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่15นิ้วนะคะ พับทบหรือว่าเย็บกลับนะคะ ตัวนี้ใช้วิธีเดิมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ให้เตรียม2เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็ให้ตัดผ้ากุ้นนะคะ ตัวผ้ากุ้นตัวนี้ตัดเตรียมไว้เลยนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำชิ้นพนังก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นฐานกระเป๋านะคะ ให้นำทั้ง3ชิ้นนะคะ มาวางประกบกันแบบนี้นะคะ ทั้ง3ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วให้เนานะคะ ให้เนาให้ทั้ง3ชิ้นนี้ติดกัน แล้วก็เย็บตีตารางนะคะ ใช้สีได้ให้ตรงกับสีผ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเย็บตีตารางให้เสร็จเลยนะคะ ตัวนี้เราก็ตีตารางเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้เราก็เก็บไว้เลยนะ หน้าหลังจะเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราจะมาทำตัวชิ้นซิปนะคะ ชิ้นซิปก็จะเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เราจะแยกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นตัวซับในแยกไว้นะคะ เราจะทำลายเฉพาะ ตัว ชิ้นนอกกับ ตัวใยโพลีเอสเตอร์ให้มันติดกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเย็บ2ชิ้นให้ติดกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราทำตัวซิปนะคะ ชิ้นซิปนะคะ เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสาบด้านในนะคะ ทีนี้ตัวเนี้ย ซิปตัวนี้จะเป็นฐานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา2ชิ้นนี้นะคะ มาต่อกัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำซิปให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ2ชิ้นนี้ความกว้างอยู่ที่3นิ้วนะคะ ให้เราวัดนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ นิ้วครึ่งนะคะ ชิ้นนี้ด้วยนะคะ ซิป14นะคะ งั้นให้ทุกคนเตรียมซิปนะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ เอาชิ้นนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะ ใครเคยทำซิปแล้วบ้างเอ่ย แล้วก็เอาตัวสาบนะคะ ไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ เอาถูกชนถูกนะคะ เอาชิ้นถูกประกบซิปด้านถูก แบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้เข็มหมุดล็อกไว้นะคะ จากนั้นให้เราเปลี่ยนเป็นตีนผีติดซิปนะคะ เย็บตรงมาเลยนะคะ
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ
พอเราเย็บซิปติดทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เราเย็บนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ให้เราเย็บกดนะคะ คิ้วทั้งสองข้างนะคะ โอเคนะคะทุกคนพอตัวนี้เราทำซิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี้เราจะเอา2ชิ้นนี้นะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะทุกคนเราจะเอาถูกชนถูกนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเย็บนะคะ เอาด้านถูกชนถูกนะคะ ทุกคนเย็บประกบค่ะ1ตีนผี แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ1ตีนผีนะคะ พอเราเย็บประกบกันเสร็จแบบนี้นะคะ ทุกคนทีนี้ให้เราเตรียมผ้ากุ้นค่ะ ตัดผ้ากุ้นนะคะ วางประกบแบบนี้นะคะ เย็บ1ตีนผี จากนั้นก็ตลบ แล้วก็เย็บเก็บ ฝั่งนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ ก็เย็บกดฝั่งนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กุ้นด้านในเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยโดยรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำตัว ชิ้นหน้าและชิ้นหลังกันเลยค่ะ เราจะมาตีตาราง3ชิ้นนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าชิ้นนอกนะคะ เรา เย็บตีตารางทั้ง3ชิ้นนี้ติดกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้3ชิ้นนะคะ ชิ้นหน้าและชิ้นหลังเนาะ3ชิ้นนี้เราก็ ตีตารางติดกันไปเลยค่ะ ตัวนี้เราก็ตีตารางติดกันไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทีนี้เราตีตารางเสร็จแล้วเนาะ3ชิ้นนะคะ เราก็จะมาตัดตามแพทเทิร์นนะคะ ชิ้นนี้เราก็ตัดแค่ที่เราตีเส้นไว้นะคะ ตัวนี้จะแค่4นิ้วเนาะ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งชิ้นกระเป๋าชิ้นนอกแบบนี้นะคะ ทุกคน ทีนี้ชิ้นนี้นะคะ เราจะต้องกุ้นก่อนค่ะ จะมาตัดผ้าให้พอดีนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่เลย เสร็จแล้วก็เราก็จะกุ้นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เรากุ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาวางบนชิ้นนี้ค่ะทุกคน นี่เลย ก็จะเป็นกระเป๋าชิ้นนอกนะคะ ตัวนี้ถ้าใครมีไอเดียอยากทำเป็นทั้งสองข้างก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้นภัสจะทำแค่ข้างเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำให้2ชิ้นนี้ติดกันนะคะ ใครจะเนาก็ได้นะคะ หรือจะเย็บล็อกก็ได้นะคะ เย็บล็อกเย็บกดไว้เลยนะคะ ให้2ชิ้นมันติดกัน เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่เราก็จะมีกระเป๋ามีช่องใส่ยาแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่ค่ะ อ่ะ ชิ้นนี้ แล้วก็ ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะนำชิ้นนี้มานะคะ เราจะพลิกด้านในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ทุกคนประกบกึ่งกลางแบบนี้นะคะ หาจุดกึ่งกลาง คลิปไว้ก็ได้นะคะ เราจะเนานะคะ ถูกชนถูกนะคะ ประกบแบบนี้ค่ะ หาจุดกึ่งกลางนะคะ ถ้าใครมีตัวช่วยนะคะ ใช้กิ๊บก็ได้นะคะ หนีบหัวท้ายเลยค่ะ แล้วค่อยๆไล่นะคะ โดยรอบ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้ให้ทุกคนเนานะคะ พอเราใช้คลิปหนีบโดยรอบแล้วก็เนานะคะ จากนั้นเราก็ไปเย็บวนนะคะ โดยรอบนะคะ1ตีนผีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราเนาแล้วนะคะ ทั้ง2ชิ้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะกุ้นนะคะนำผ้ากุ้นนะคะ มาเย็บโดยรอบเลยนะคะ ตัวนี้เราก็ กุ้นเสร็จแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะตลบ นี้เดี๋ยวเราก็จะพับนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็เนาเสร็จแล้วตัวเนี้ยเราจะเย็บไม่ได้เนาะ เราจะใช้โดยการสอยเอานะคะ งั้นเดี๋ยวนภัสขอเวลาสอยตรงนี้ให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคน พอเราสอยเสร็จแล้วเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสายกันนะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นรอยช็อคนี่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมติดสายกันเลยนะคะ ตัวนี้ให้ทุกคนวัดนะคะ จากด้านบนตรงนี้เนาะ ตรงขอบ ตรงนี้นะคะ วัดลงไปนิ้วหนึ่งนะคะ ก็ ตรงนี้ความกว้างมันจะอยู่ที่ 9 นิ้วใช่ไหมคะ เราก็หาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็วัดออกข้างละ 2 นิ้ว เพื่อเราจะมาติดสายกระเป๋าแบบนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำสายกระเป๋าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับสายกระเป๋าที่เราเตรียมกันไว้นะคะ ที่บอกว่าเราจะทำวิธีการกลับก็ได้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราตัดใยโพลีเอสเตอร์ตัวนี้นะคะ ขนาดไซส์ 1 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วให้เราพับทบแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาใยโพลีเอสเตอร์นะคะ วางตรงกลางค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับเข้ามาแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราเย็บคิ้วเลยนะคะ โดยรอบเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาติดหูกระเป๋าแบบนี้นะคะ ทุกคน ทีนี้เราจะมาเย็บนะคะ ตัวนี้เราเย็บสี่เหลี่ยมด้านนอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน กระเป๋าใส่ยานะคะสำหรับไปถวายพระนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ถ้าใครดูจบนะคะทำได้แน่นอนค่ะ ไอเดียเก๋ๆมาฝากทุกคนนะคะ ตัวนี้ให้ทุกคนลองทำตามดูนะคะ ตัวนี้ถ้าใครจะเพิ่มเป็นช่องใส่ยาหน้าหลังก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ พร้อมแล้วค่ะสำหรับไปถวายพระนะคะ ซองใส่แว่นตาถวายพระมือถือนะคะ ตัวนี้เป็นสีจีวรทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถวายพระกันค่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นภัสด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนอะไรอีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ